ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้มา
เยี่ย
อึบไก่ใต้น้ำครับผม
เอา
ใส่เคียงพะโล้
รถลงไลน์ไหนสด
ลาผักชี
บ่ต้องใส่ดอกสุดนี่
ฮะ
เอาแต่รสดีนี่
โอ้รถดีเอาใส่ แต่ว่ามักแล้วมักรถดี
อืม
บ่ บ่ใส่จักเทื่อละสุด
โอ้รถดีเนี่ยเที่ยวก็กลัว
ตัวนี้พี่ตัวเขาหัววะ
ข้าวคั่ว อืม
ใส่ลายใส่
ไปซื้อก็ได้ตัว
เนี่ยฮะผม ก็บอกว่าแล้วก็เอาเน้นเป็นรถดีเว้ย อืม
เอาใส่ยังนี่
นี่ไง
ที่ขาวสูตรที่หนึ่ง
ซีอิ๊วขาวครับผม
โอ้เนี่ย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 
เนี่ยเอาเบิ่งดีๆเอา
ไอ้ว่าเบิดขวดใหญ่เลยได้ไปมาไฟว่างั้น
ใส่โรดี้แล้วบ่น้อยนึง บ่ นี่ครับบรรยากาศอยู่บ้านครับผม
ตัวนี้มาก
มื้อนี้สิไปสู่ เอาบั้งไฟไปสู่
เป็นตะเพียดอยู่เว้ย มึงไปใส่ใบยีราล้อมึงกับมึงบนนั้น
เซียนบั้งไฟพริกไทยดำใส่หลายแล้วเด้อตาม
ฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อผู้ดินนำแน่ได้มือทอสาม
ลูกเจ้าพ่อภูดินครับ ทีมงานบั้งไฟแต่ว่าทางนี้ <laughs> ทีมงานไก่อหย่างนั้น
ซอสหอย
ซอนหอยน้ำมันหอยครับ
ประเทศเราประเทศเราเขาเอิ้นจังได
โอ้ย
ถามเขา
เป็นน้ำมันหอยแหละ
ตัวนี้ซอสหอยได้ประเทศไทยเนี่ย
โอ้โหยี่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ถามซื่อๆว่าสิปรุงหยัง
ตัวนี้ซอสหอย
เออ
ประเทศไทยอันอื่นก็เอิ้นน้ำมันหอย
น้ำปลาว่าใส่เลยใส่แต่ซอส
โอเคก็
บ่
หาแต่รสดีตัวไป
เราจะรสดีครับ เคียงนี่เป็นเคียงพะโล้กระเทียมแล้วก็ตะไคร้
รสห่าง เกี๊ยวมงนกแม่นบ่นี่
อือฮึแล้วขูดเฮาบ่ทันได้เก็บ
เอามาใส่เอามาใส่
รู้ไข่ลังไหม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เฮ้ยอย่ามากินดิบซะเว้ย
ฮะบ่บ่ได้กินดิบอืม
บ่ เออเห็นไข่ลังไข่ลังเมียผมก็จะกินดิบ
เอาออกให้แน่
นกนกเข้านก
เอาปาดให้แน่เฮ้ย อืมปาดให้ไข่ลัง
ฮะ
ไม่ได้เราหาจับตัวโหตัวหงายห้อง
ทำตาบ่เห็นได้มึงที่แตกแล้วมึงเด้อ
อืมมีดเขาอยู่มีดนึง
เออมันมีเขา
บ่มีดอีกด้ามนึง
ว้ายเกี่ยวยังก็อย่าลิ้นเต็มตี
เฮ้ย มันบ่ได้เป็นอันนี้เด้คือได้ไปสับเดี๋ยวนี้โอ
วันบ่เขามีดบ่เขา
้ เนี่ย มาครับอืม
เด้อกว่าแล้วมันกินดิบห่านี่
สุดยอดเลยไข่ลัง
เอ้ย บ่เข้าไก่ไก่
สุดยอดครับพี่น้อง
เอาลูกแกได้สิลูกแก
สุดยอดวิตามินครับผมไข่ลัง
เห็นตั้งที่ตัดเลย
โตเถอะครับ
โอ้ยมันเคยกินสบายเย็นเจ็ดสิบแล้วไอ้ตาเสือมันหนองมัน
เดี๋ยวพาเรื่องบรรยากาศข้างนอกครับผม
ขึ้นผาของมันแบบนี้
นี่ครับทางบรรยากาศอยู่บ้านเด้อพี่น้อง ทางข้างหลังทางผมก็เป็นสุ่มไก่ นี่ก็เป็นลุง ตัวนี้เบิ่งง่ายๆเลยล่ะพอเสียงไก่ นี่ครับพอเสียงไก่เด้อแม่เสียงไก่อยู่ในบ้านครับ โอ้ แนวหินมาพาด <laughs> ลงมาได้ลงคาลงมาได้เด้อนี่ตรงขึ้นเร็ว
ทำได้ไงลูกทำได้ไง
ๆครับเตดัมมี่
ไม่มันน้ำปุ๋ยเหรอ
ดัมมี่ดัมมี่
เราจังบ่แฟบ
เดี๋ยวค่อยไปรอเพิ่นปรุงอีกครับผมรสดีมากก็สิปรุงอีก เพื่ออยู่บ้าน
โอ้ยจะยังไปอาบน้ำวันนี้สบายจริงเสย
นี่ครับ อืม ก็รอเสยตุยอยู่ อืม นี่ครับใส่รสดีเรียบร้อย
เอามาเลยตัวนี้บ่
เอาตัวนั้นละ
ล่างมันบ่ไปไหน
แล้วค่อยหยอดน้ำลงไปจะหน่อยหนึง
ล่างบ่
ขวดเดียวพอ
น่ารักไหม
ใส่พอบ่เห็นใหม่ ดาบซื่อๆ อืมมันรับบาน
ล่างไปกูว่า ล่างแต่เมื่อวาน
ใบขูดมีบ่ให้นกอยู่หั่น
นี่ดีดี
ขูดแห้งคือขูดสด
นั่นก็ได้
บ่มันสิบ่หอมส่ำขูดสดเด้ อิหยังขาวๆไข่หลังมันบ่
เฮ้ยมันมีหรอกมันมีใครอยู่
ไข่นึงมันแตกตัวแตกแตก
ไข่บ้านเด้ไข่หลังมีไข่เดียวไข่ถึก
แตกเครื่อง ไข่นึงแตกเครื่อง
บ่
ว่ากูเกียร์อยู่ไกลๆว่าเจ็บเกียร์ที่เธอเป็น
เขาเขากินจังซั่นตัวไข่หลังไก่ เปิดเบิ่งเอว
คันมันข่อยบ่ลงมามันบ่ได้เก็บ
บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะเขาก็รอรถดี
อย่างนี้
เขาว่าไปซื้อนี่บรรจนม่วง
ซ่าบ่มีบ่ซ่า
นี่ผู้ใดพยายามแล้วใส่ถุงไว้พุ่นบ่แม่นถุงซ่าบ่นั่นยอดซ่าคักๆตัวนั้น
โต๊ะก็สดบ่มีบ่
บ่
มันว่ามีขอลุงใหญ่
บ่
แล้วปลูกไว้เป็นสวน
เฮียนอกพุ่นน่ะ
เออ
ใส่ใบกระท่อมแทนบ่ได้บ่
เอา
มันค่อยขมๆหวานๆ มีแต่ใบกระท่อมสดแล้วซ่าบ่มี
โอ้ไปเด้อยัดดีเว้ยเครื่อง
จัดแล้วรสชาตินี
พ่อ่เอาตัวนี้มาห้อยกู
เอามือกวาดลงโลด
มันบอกปวดเด้อมันเสียบ
นี่ไปสะอาดหลายถอนมีแต่คนกันเอง อืม
ไปสามกิโล
มันว่าหันมันมาเฝ้าเนี่ยกูนั่งดึกเราอยู่หันกินอันกำลังควบกระโดดได้อยู่หัน
โน้ก็ว่าให้มามัดอันนี้หาบั้งไฟนี่ล่ะ
ไว้มาทำไฟเลย
อืม
ขากูเลยบ่ได้ขึ้นไปกวดไฟเอา
คันบ่เว้าจังซั่นก็สิมาง่ายบ่น้อ
เราเจ้ามาเลย
อืม
มาเลี้ยว ก็ไปมัดอยู่หุ่นเนาะไปว่าแรกว่าจะเปี้ยวเลย จังหวะกำลังมัดอยู่
ใส่น้ำนำเด้อพี่น้องกันดากหม้อไหม้เปิดไฟเบา หยุดไปเรื่อยๆพุ่นละสามชั่วโมงพุ่นละค่อยกินบานไก่ตี้
สี่ทุ่มไม่กิน
บ่โดน
สี่ทุ่ม
บ่โดนพ่อเม็ด
เอ้
บ่โดนหรอกตัวนี้เพราะว่าตอนฟักมันมันบ่อนบ่หยาบ
มาโดนดอก น่าแท้กับเราสองขวดละ
อืม
เบียร์สองลัง
เสมอ
บ่ได้กินเสมอบ่ได้กิน
เสมอไม่ยิงแล้ว
เราสองขวดเบียร์สองลัง
เปิดเต้าขึ้น
เออ
เปิดเต้าให้
เกิดไม่เก็ต เกิดบ่เป็นเลย
เว้ยแห้งว่ะ ว่าจะยังไม่ได้เสีย
นะครับ
ไม่ได้เสียแรง
แล้วมีมึงเก็บ
ว่าแม่นต้มเลย นะครับบรรยากาศทางนั้นใส่ก่อนแล้ว
ไปก่อนอิ่มก่อน
อืมกินก่อนอิ่มก่อนดอกไก่โต้ใหญ่หนึ่งถ้ากินทีหลังก็ได้ดอก อืม เออทีหลังแซ่บกว่านี้เปียกว่านี้
กำลังเริ่มเปื่อย
อืม นี่ แซ่บเลยกัน
นอนฟัง
เออแซ่บเลยกัน
ได้ยินแต่เสียงลูกตกปอกลงกับคัง
ลูกก็บอกเลย
หลวงมันฟงเนาะ
มันบ่ฮอด
มาครับแซ่บเลยกัน
เอาไปแล้วข้าวเหนียวหน่อย
เอาไว้ก่อนพ่อใหญ่ไว้ก่อนวิ่ง
ไก่ท่านเปียเท่าไรวะท่าน
มันยังได้อัน
ลืมสอนเนาะ
ยังว่าต้องถือมีดราคาหนึ่งกินแบบสเต็กงาน
ไว้
สเต็กม่วน
ไว้ย่ำแรกมากินของก่อน
เฮ้ยคันกินเราบ่แล้วถ้ามันสิกิน
เรื่องนี้เขาอ่ะเจ้าขยาวให้หลงเขาอ่ะ
หาผู้มาแทงว่ามีอยู่หัน ย่านแห้ง โทรหาผัวกันลูกแทงกับมีกิรี
นี่พี่น้องสุดแซ่บครับ
ล่างโอ้ย
ห่วยมันบ่มันถือ หลายอยู่
มือมันคือสกปรกเนาะ
อืม
แต่ผมที่ไทย
อืม
ขาดแต่ชิ้นไงอย่างเดียว
แซ่บ อืม
รสชาติใช่ไหมครับ
อืม
เท่าเท่าแต่กินเหล้ากับเบียร์เขายังไม่ใส่ซ่าอยู่แค่ไหน อากาศไม่ยังร้อน
พี่ว่าเมาเติมหมดเลย
โอ้ยคือบ้านคือเมืองเขาเมืองเลย
นี่ลง YouTube บ่
ยูทูบเลย
บ่
จะไปยังมันผิดไปอีหลาบ่เว้ย
มือไปถ่ายผมในเด้อนี่ลูกเจ้าพ่อพุทธนี่
บ่ไทยอันนี้แม่ส่งไฟเด้อ
อืม เอาไปไหวนะ ไปเสียงเสียงไปเนี่ยแม่เขาเห็นหรอมั้ง
เอาไว้ไว้บ่ไว้กูเอาไหน
โอ้ยเอาไปยิงบ่เป็นหรอก
กล้องหลายเลย กล้อง
บ้า
กล้องบ้านเฮาหลายเลย
กล้องกระทั่งกล้องเปิดบ่ได้
กล้องเปิดบ่ได้
มึงจะยักใหญ่ยังเต็มหน้าจออยู่
มาสิน้อง
ดีบ่
คนหนึ่งเหล้าขาวคนหนึ่งเบียร์
เดี๋ยวให้เขาให้หลวงแทงนะ
นี่เงินจากบาทเย็นเอาไว้เสลียนเอาไว้เสลียนไกลซะ
เออไม่ยี่บาทด้วย เอ้ยนี่เราไฟโดดเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยแท้มือกูออกข้ามค่อยเขาบ่หัน
เผ็ดดีครับ
เฮ้ยจีจนน้ำต้องไข่ไก่หลาย
เนี่ย
ไข่เคียง
ใส่แต่พริก
เผ็ดดิ
ปิดเลยพ่อใหญ่ ปิดไฟเลย
ผิดว่าท่านเปียง
น้ำมันสิบก
โอ้ยก็ให้มันบกในถอดน้ำว่าแม่นน้ำต้มมันก็บ่แม่นเอือบไตหม้อเด้อเอือบไตน้ำเด้อ
งานน้ำแข็งมันละลาย น้ำแข็งมันละลาย กูก็ใส่ไว้กั้นไว้กูยันบ่เบิ่ง
เด็กเลยแหละไม่นอนก่อนแล้ว
มันสิยากกว่ามือเช้าก็เอาเสียนมาใส่ปั๊บ
หืมชอบชอบบ่มักกินใส่สิ
เลยอีหลีคักเป็นหยังเอา
โอเคคลิปนี้ไว้ซ้ำคลิปหน้าเจอกันใหม่แซ่บๆเดี๋ยวกินไปก่อน